วันนี้นะครับถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ ผมได้ผ่านมานะครับ พาท่านมาดูสิมโบราณนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่สำคัญสำคัญที่วัดหนองหินตำบลเหล่าแดงอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งสิมนี้เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดู แล้วก็มีการปฏิสังขรณ์บ้างนะครับเพื่อรักษาโครงสร้าง สิมเก่าไว้นะครับ ผมพามาดู ทางขึ้นนะครับที่เป็นหัวพญานาคตัวพญานาคนะครับ ประติมากรรมนี้จะ ยังคงรักษาไว้นะครับ นะครับ ฝีมือช่าง นะครับทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้าน และด้านบนนะครับ ก็จะเป็นประติมากรรมด้วยและก็เป็นฝา จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากนะครับเนื่องจากว่า สมัยนั้นนะครับ หลายร้อยปีมาแล้วนะครับก็จะมีการเขียนฝาผนังที่ แบบดูแล้ว เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง เท่าที่ดูนะครับก็จะเป็นพระมาลัยเดินไป นะครับ นรกสวรรค์ สอนเกี่ยวกับการทำบุญทำบาป นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็อย่าลืมนะครับ นี่คือเก่าแก่มาก นะครับยังคงรักษาไว้ ให้ลูกหลานได้ดูได้ชมนะครับว่าคนสมัยก่อนร้อยปีสองร้อยปีว่าไปนะครับ ว่าท่านได้สอน ผู้คนที่เข้ามาในวัดนั้นนะครับ ด้วยการวาด นะครับรูป นะครับ ทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ ทั้งนรกสวรรค์ นะครับ ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ ก็จะมีรูป เหมือนคนที่ฆ่าวัวฆ่าควาย นะครับเสียชีวิตไปก็จะมีรูปตัวเป็นคนแต่ว่าหัวเป็นสัตว์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจิตรกรรมที่ สำคัญ นะครับแล้วก็เป็นจุดเด่นที่ สิมวัดหนองหินนะครับ ท่านใดที่ดูอยู่ อยากจะเห็นคุณค่า ทางพระพุทธศาสนานะครับที่หาดูได้ยาก ก็อย่าลืมแวะมานะครับ แวะมา ท่านที่เห็นอยู่นะครับจะเป็นโรงเรียนกิตติวิทยากรนะครับหรือว่าพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเรียนทั้งแผนกบาลี และก็แผนกแผนกสามัญด้วยนะครับเป็นโรงเรียนที่ลูกหลาน ที่มาบวชเรียน แล้วก็สำเร็จการศึกษาจากนี้ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ หล่อหลอมเอาลูกหลาน นะครับ ที่มาบวชแล้วก็ได้เข้าใจในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นี่บริเวณโดยทั่วไปนะครับด้านโน้นก็จะเป็นศาลาการประเรียน นะครับแล้วก็เป็นสิมเก่าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูนะครับพระอุโบสถนะครับ ซึ่งสร้างมาหลายปี นะครับมีสิ่งก่อสร้างมากมายนะครับ อย่าลืม นะครับมีโอกาสผ่านมาก็อย่าลืมมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับหลังจากที่ทางวัดนะครับได้สร้างพระอุโบสถนะครับ ขึ้นมาหลังใหม่แต่นี่ก็น่าจะหลายปีเหมือนกันนะครับ เป็นพระอุโบสถ ขนาด ปานกลางนะครับประกอบพิธีทางศาสนา ลงปาฏิโมกข์ทำวัดเช้าเย็น พิธี บวชหรือว่าพิธีสำคัญต่างๆนะครับ ทางพระคุณเจ้าก็จะได้ใช้ พระอุโบสถหลังนี้นะครับในการประกอบพิธีนะครับ ครับด้านหลังพระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถที่มีจิตรกรรมฝาผนังสวยงามนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นศาลาการ ไม่ใช่ศาลาการประเรียนนะครับเป็นที่ศาลาอเนกประสงค์ ตรงนี้ครับจะเป็น ประตูโขง สวยงามนะครับ และด้านนี้สำคัญนะครับเจดีย์ปูชนียาจารย์นะครับวัดหนองหินนะครับ ถ้าท่านใดเคยเป็นศิษย์เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมมากราบ สักการะบูชาครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อทองคำผลดีนะครับนี่มีรูปเหมือนท่าน เรียกว่าพระครูกิติสุนทรนะครับ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะครับเคยเป็นเจ้าวาด เป็นผู้ที่ส่งเสริม พระพุทธศาสนานะครับ พาลูกศิษย์ลูกหา เรียนบาลีนะครับ ตรงนี้เป็นเจดีย์ปูชนียาจารย์วัดหนองหินนะครับ ก็จะมีหลายรูปนะครับ พระครูกิติสุนทรท่านมรณะ สองเจ็ดมิถุนายนสองห้าสามสามนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ คือพระครูสาระอุดมธรรม เด่นอุตตโม หรือว่าป้องภัยนะครับ ท่านมรณภาพสิบห้ามีนาสองห้าหกสอง นี่เองครับสีอายุเจ็ดสิบสองปีพรรษายี่สิบห้านะครับ นี่คือครูบาอาจารย์ ที่ท่าน สร้างสำนักเรียนนะครับแล้วก็ สร้าง จุดการเรียนรู้พระพุทธศาสนาทั้งแผนก บาลีนักธรรมและสามัญนะครับ